สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ เราเลื่อนมาเจอกันแล้ว เราก็จะต้องมี ความรู้สึกดีๆ ที่ได้เจอคลิปนี้ หรือมีเซนส์อะไรที่ตรงกันนะคะอ่ะโอเคค่ะ เรามาดูกับหัวข้อนี้กันเลยนะคะ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณไหมคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะดูนะคะ แล้วเชื่อมั่นในไพ่ในการ์ดทุกใบของแม่หมอนะตรงนี้ที่เรากำลังจะดูนะคะ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาอยากขอโทษคุณไหมแล้วเลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยนะคะ ใบที่1ค่ะ เป็นใบนี้นะคะ อ่ะแล้วใบที่2ค่ะ เป็นใบนี้ค่ะ วันนี้เราจะมา2ตัวเลือกกันแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจและเชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะไพ่จะได้ออกมาแม่นๆ เราจะได้เปิดรับพลังงานดีๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มเลยนะคะสำหรับชาวกองที่1นะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาคิดยังไงกับเราคะ หรือความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะกับคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเอ่ย ณตอนนี้นะคะ เอาจริงๆนะคุณ <laughs> เขายังอยากให้คุณนะคะ เปิดใจค่ะ รับความรู้สึกดีๆ หรือรับความรู้สึกที่เขาแบบ อยากมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งหรือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรขอโอกาสได้ไหมทุกคน แม่หมอขอพูดว่าขอโอกาสได้ไหมอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันแบบ มีคุณรู้สึกเลยหรือเขาก็ได้ค่ะ รู้สึกระวังระแวงไปหมดเลยว่าอ่ะมันจะดีจริงหรอเฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้จริงหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ง เขาอะเจ้าชู้กับคุณหรือเปล่าคะเนี่ยความสัมพันธ์คุณน่ะอุตส่าห์เปิดใจรับเขาเข้ามาในชีวิตแล้วนะว่าอ่ะลองดูเปิดใจอีกครั้งไม่น่าเสียหายอะไรเนาะเขาก็ดู perfect ดูดีดูรักเราคนเดียวอะค่ะแต่พอคุณเปิดแล้วอะคุณจะเริ่มรู้สึกถึงการหวาดระแวงการระวังตัวเฮ้ยมันมีลางสังหรณ์แล้วว่าไอ้ คุณไม่ได้มีฉันคนเดียวแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้คุณจะรู้แบบรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะหรือเขาเองเขารู้ตัวค่ะนี่ไงเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวเขาเจ้าชู้เขามีคุยหลายคนเขาแบบแอบนอกใจคุณไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจแต่แม่หมอมั่นใจว่าเป็นบางคนเลยทางกายอะ 80% เลยค่ะที่เขานอกใจคุณไม่ใช่แค่ใจแต่เป็นกายด้วยนะคะบางคนทั้งกายแล้วใจด้วยเลยนะคะอ่ะถ้าเรื่องราวมันตรงกับคุณอย่างที่แม่หมอดูมาข้างต้นนะคะดูต่อได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเริ่มต่อนะคะว่า แล้วคนคนนี้ค่ะ คิดกับคุณยังไงอีกคะเขาอยากจะทำอะไรเขาแอบรู้สึกอะไรในใจคะ ว้าว คุณทำไมมันเป็นแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า <laughs> the best มาก แม่หมอจะบอกว่าแม่หมอจะตื่นเต้นเองเลยนะคะเนี่ย คือ คุณระวังนะกับการเดินทาง ถ้าคุณจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งอะค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบคุณจะโดนแบบโอ้โหฉุดกระชากลากถูขึ้นเตียงกันเลยทีเดียวนะคะ เขาจะแบบมีความรู้สึกว่าโอ้ยคลั่งไคล้คลั่งรักคลั่งรักได้ไหมใช้คำนี้ได้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าคลั่งไคล้คุณมากนะตอนนี้ถึงคุณกับเขาอะห่างกันไปแล้วอะค่ะ แต่เขาก็ยังรู้สึก อยากแบบเนี่ยอย่างรูปเลยค่ะ เขาจะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยแอบดูคุณ แอบมองคุณ แอบส่องคุณแล้วรู้สึก คิดถึงมันทำอะไรที่แบบมากกว่าคิดถึงได้ไหมณตอนนี้ เราอยากอยู่ด้วยนะเธอเราอยากมีอะไรด้วยนะมันถึงเรื่องของการมีเซ็กด้วยอะไรแบบนั้นนะคะเขาคิดถึงกับคุณแบบนั้นเลยแล้วระวังมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บก็เกิดขึ้นเลยปุ๊บปั๊บอยู่ดีๆแบบไปนัดเจอร้านอาหารแล้วอยู่ดีก็ปุ๊บปั๊บลากขึ้นเตียงอะไรแบบนี้ <laughs> อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนประมาณนั้นนะเขาแอบดูคุณอยู่ว่าตอนนี้คุณมีใครหรือเปล่าคุณคุยกับใครหรือเปล่ายังคิดถึงเขาไหมยังแบบ เอ้ยบางคนอาจจะเคยมีอะไรความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะเขาอะคิดอยากทำแบบนั้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะโอ้ว้าวกองนี้นี่แบบว่า นิดหนึ่งนะเนี่ย แอบแซบนะคะเนี่ยแอบแซบนะคะเนี่ย อ่ะเขา คิดอะไรกับคุณอีกคะ เขาแอบคิดอะไรเดี๋ยวแม่หมอขอแบบลำเลียงเรื่องราวนิดนึงนะคะที่กำลังจะเปิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ อ่ะเขาคิดนะแต่เขาไม่บางคนนะคะไม่สามารถแสดงออกได้เขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าคิดเขาไม่กล้าทำไม่อะไรเลยบางคนนะณตอนนี้นะคะที่เขาคิดกับคุณเขามีความรู้สึกว่าอ่ะคงได้แค่คิดแล้วเขาคงพูดกับคุณเป็นคำพูดออกมาไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ บางคนจะรู้แบบมีคนอายุมากกว่าด้วยนะเป็นคุณก็ได้อายุมากกว่าเขาหรือเขาอายุมากกว่าคุณหลายปีนะคะไม่ใช่แค่ปี2ปีนะคะประมาณนั้นนะคะ มีราศีพฤษภด้วยเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นเขาก็ได้เป็นคุณก็ได้นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีแบบ คุณหรือเขาอะไปมีรักครั้งใหม่แล้วอะ ทำให้เขาอะกับคุณนะตอนนี้อะค่ะเขาเข้าใจผิดคุณอยู่มากๆพอสมควรนะเป็นเขาก็ได้นะที่เขาคิดกับคุณนะอันนี้มันเป็นความคิดของเขาที่เขาคิดกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาแสดงออกอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะอึดอัดพอสมควรแล้วเหมือนกับว่าพูดออกไปทำอะไรออกไปหรือจะอธิบายให้คุณได้เข้าใจในตัวเขาอีกครั้งยังไงดีนะเพราะณตอนนี้มันมีความเข้าใจผิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีคนเข้าใจผิดหรือเขาเอง รู้สึกว่าคุณน่ะเข้าใจผิดเรื่องราวของเขาอยู่บ้างบางส่วนนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราดูต่อค่ะ ว่า เอาไพ่สำหรับนี้ดีกว่า <laughs> อ่ะเขา อยากขอโทษคุณไหมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะเขาคนนี้นะคะ อยากขอโทษ สิ่งที่เขาเคยทำผิดทำพลาดกับคุณไปไหมคะ คิดอะทำมั่งสิเธอ คิดแล้วเธอต้องทำนะ คิดค่ะคิดเยอะคิดมากคิดจุกจิกคิดวนไปวนมาไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่กับบุคคล ไหนที่ไม่ใช่คุณอะไรยังไงแล้วแต่เลยนะคะแต่เขาไม่อาจหยุดยั้งความคิด สมองของเขาเนี่ยพยายามทำนู่นทำนี่ให้ลืมคุณนะแต่ไม่อาจลืมได้เลยอะไรประมาณนี้มีการตัดสินใจอยู่เสมอว่าเฮ้ยถ้าการกลับมาของเขาครั้งนี้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมมันจะเป็นยังไงอ่ะคุณอ่ะจะยังรับเขาได้ไหมคุณจะยังโอเคกับความสัมพันธ์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยนะคะณตอนนี้ที่เขาคิดกับคุณนะคะประมาณนี้นะคะ เขากลัวอกหักนะเขากลัวคุณน่ะเนี่ยสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขากำลังจะทำหรือสังหรณ์ใจอ่ะ ว่าจะกลับมาดีไหมเนี่ยแล้วเขากลัวคุณนะเซโนเขามากๆกลัวการไม่ตอบรับกลัวการโนใส่เขากลัวคุณแบบ ไม่อ่ะไม่เอาแล้วอ่ะฉันเจ็บมาพอแล้วฉันขอ move on ดีกว่าเริ่มต้นรักใหม่อะไรใหม่ๆที่มันไม่ใช่คุณคุณทำฉันเสียใจมามากแล้วเขารู้ตัวค่ะเขาอยากขอโทษมากๆอันนี้ตรงตัวมากที่อยากขอโทษแต่กลัวคุณแม้แต่จะคุยก็ยังไม่คุยเลยอย่าว่าแต่คำขอโทษที่เขาอยากจะพูดกับคุณเลยค่ะเขาคิดอยากขอโทษค่ะ ดูต่อค่ะแล้วเขายังรักเราไหมคะ แค่คำขอโทษแม่หมอว่ายังไม่พออยากดูอีกอะ <laughs> แม่หมออยากดูอีกอะอยากดูค่ะที่เขาคิดกับเราอะค่ะเขายังรักเราไหมคะคนคนนี้เนี่ยค่ะที่คุณคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะว้าวมันทำไมกลับหัวหมดเลยโธมันเกิดอะไรกันขึ้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ฉันแบบว่าฉันงงมากเดี๋ยวนะ ขอแบบรวบรวมนิดนึงนะคะว่า เรื่องราวของคุณกับเขานับแต่นี้ เขายังรักไหม จะบอกว่าไม่รัก มันก็ไม่ใช่ จะบอกว่าเขาไม่ลืมคุณมันก็ยังไม่ใช่ เอาไม่งงใช่ไหมคะ ไม่รักนะ แล้วก็ไม่ลืมด้วยนะคะ ณ ตอนนี้เหมือนทำอะไรไม่ได้ คือถ้าถามแล้วอะเหมือนแบบคิดเองเออเอง คิดมโนภาพว่าคุณยังรักเขาไหม คิดมโนเลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดได้กลับมาคุยอะค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณณตอนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงนะคะ คำว่ารักมันอาจจะยังไม่มี มันอาจจะยังใช้กับเขาคนนี้ไม่ได้ สำหรับเรื่องราวของคุณกับเขา มันไม่ได้จะแบบทำให้เขาลืมไปได้ แต่อาจจะกลับมารักแล้วไม่ได้ เขามองเลยว่า เฮ้ย ณ ตอนนี้ค่ะ คุณคือแบบต้องมีคนอื่นแล้วแน่ๆเลย คุณจะต้อง move on จากเขาแล้ว คุณน่ะไม่ได้รักเขาแล้ว หรือไม่ได้อยากจะกลับมาคุย กลับมาเคลียร์ กลับมาทำแบบ เรื่องราวที่เขาไม่เคยพูดกับคุณ แล้วเขาคิดอยากเคลียร์ คุณเองอะค่ะ คงไม่อยากจะฟังอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ เขามีความอดทนนะ เขาแบบตีกับเขาในหัวมากๆเลยว่า เฮ้ย ในตอนนี้ค่ะ เขายังรักคุณไหม เขาคืออะไรวะ ความรู้สึกแบบนี้ นะคะ มันเหมือนแบบไม่งงใช่ไหมว่า จะให้กลับมารัก 100% อ่ะ เขายังทำไม่ได้ แต่ให้ลืมคุณไปเลย มูฟไปเลย เขาก็ยังทำไม่ได้ เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอดูว่า สรุป เรื่องราวที่แม่หมอพูดมานับจากนี้นะคะ สรุปแล้วค่ะ อุ้ย เรื่องราวของคุณกับเขาอะค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเดือนหรือ2เดือนในช่วงนี้เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ขอโทษจริงไหม และขอโทษได้ไหม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย อยากมา นี่ไง คือแม่หมอบอกก่อนเลยคุณกองเนี้ย คุณจะได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับการได้คุยกับการได้กอดได้จูบ มันอาจจะมากกว่านั้นนะคะ ที่เขาอะยังรักคุณอยู่มากๆเลย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เอ้ย อยากถึงขั้น <laughs> มามีอะไรด้วยเลยอะค่ะ แล้วเขากลัวการทะเลาะเบาะแว้ง การที่แบบเขายังรักคุณ แต่คุณยังรักเขาไหม เขากลัวมากๆ ทำไมคุณกองนี้จะแบบกลัวเรื่องการที่แบบคุณจะรับเขาไม่ได้ แล้วคุณจะแบบ โนใส่เขาอะไรแบบนี้ค่ะ เขาคนนี้ มีเสน่ห์มากเลยนะ หรือเป็นตัวคุณก็ได้ ที่แบบ เอ้ย ดูหล่ออ่ะ ดูสวยอ่ะ ดูแบบมีคนมาชอบเยอะ มีคนแอบติดตามเยอะ มีคนแอบมองเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ สายตาเขาอ่ะ มันมองไปที่คุณ หรือเขามีคุณแค่คนเดียว เขาเหมือนแบบว่าโฟกัสแค่คุณคนเดียว ไม่ว่ามากหน้าหลายตาหลายคนหลายอะไรก็แล้วแต่จะเข้ามาเขาคนนี้ มันเหมือนแบบมีคุณอยู่ในใจแค่คนเดียวอะทำไมเป็นอย่างนั้นวะไม่ใช่เขาไม่งงและไม่ตีกันในหัวสมองในใจของเขานะคะมีค่ะความสับสนเลยว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ทั้งๆที่ฉันน่ะดูหล่อนะเอ้ยมีตัวเลือกเยอะเลยแล้วฉันน่ะดูสวยนะฉันก็มีตัวเลือกเยอะแต่ทำไมว่าฉันลืมเธอไม่ได้แล้วทำไมวะมันยังแบบยังรักอยู่อะยังอะไรอาวรณ์ยังนึกถึงยังแบบบางคนอะอย่างที่บอกเลยไม่ใช่แค่นึกถึงอย่างเดียวคือเขาอยากมามีความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านั้นนะคะ ปุ๊บปั๊บคุณอาจจะได้ปั๊บมาเจอกันแล้วแบบเอ้ยไปกินข้าวแล้วก็ วางยา <laughs> แล้วก็ลากขึ้นเตียงอะไรแบบนี้ มันก็ได้นะคะอ่ะโอเคค่ะจบไปชื่นใจไหมคะไม่เครียดนะคะอย่าเครียดนะคะทุกคนกองที่1จบไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเดี๋ยวแม่หมอเริ่มชาวกองที่2ค่ะเพื่อนๆที่รออยู่โดยการ์ดใบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเลยนะคะว่าเอ้ยเขากับคุณความสัมพันธ์ณตอนนี้ค่ะมันเป็นยังไงกันบ้างมันเกิดอะไรขึ้นมาหรือมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถามว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น มันกำลังจะมียังไงอะไรยังไงเกิดขึ้น มันทำไมเป็นพลังงานที่เขา รู้สึกว่าเขาอะมีความชอบคุณนะมากๆเขารอคอยอะไรสักอย่างที่อยากจะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ คือณตอนเนี้ย เขาลืมคุณไม่ได้นะคะหรือตัวคุณเองก็ด้วยเช่นกันเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาเคยดีมามากๆก่อนหน้านี้เคยคุยเคยสวีทหวานแหววเคยแบบแฮปปี้มากๆเลยเคยตั้งความหวังลึกๆว่าเราจะได้กลับมารักกันอีกหรือเราก็น่าจะไปได้ดีกันแน่ๆเลยสร้างครอบครัวสร้างอนาคต เขาหรือคุณยังมีความเชื่อมั่นแบบนั้นอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อค่ะแล้ว เขาคิดยังไงกับคุณคะณตอนนี้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณคะคิดถึงหน้าเขาด้วยนะคะครั้งที่จะดูไพ่ดูการ์ดกับแม่หมอก็คิดถึงหน้าเขานิดนึงว้าวอุ้ยร่วงเลยทีเดียวนะจ๊ะ คุณอันนี้ไพ่ใบเดิมเลยค่ะเหมือนกองเลยเขามีความรู้สึกว่าโอ้ my god คุณเนี่ยตอนเนี้ย no แล้ว move on แล้วรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกเยอะเลยค่ะฉันสวยเลือกได้ฉันหล่อเลือกได้ฉันไม่ต้องการคุณนะทำไมอ่ะฉันนั่งอยู่สวยๆอ่ะคุณก็มาหาฉันเองหรือคนอื่นก็มาหาฉันเองเขาคิดแบบนั้นกับคุณนะคะนะตอนนี้นะเขารู้สึกแบบนั้นนะคะที่ ไม่เป็นไรถึงแบบไม่มีคุณอะคือแบบฉันก็อยู่ได้นะฉันก็ไม่ได้บอรี่อะค่ะที่จะต้องมีใครในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคนคนนี้นะคะมีความรู้สึกดีๆมากๆแล้วเหมือนแบบว่าเฮ้ย อยากอยู่ด้วยจังเลยอยากอยู่ใกล้ๆจังเลยอะไรแบบนี้นะคะมากๆเลยอยากให้คุณน่ะรู้สึกตระหนักถึงเขาด้วยว่าเฮ้ยความรู้สึกเนี้ย คุณฉันน่ะไม่อาจลืมนะเขาอยากขอโทษค่ะนี่ไงตามรูปเลย แล้วเมื่อขอโทษเสร็จจะยังไงต่อคุณดูตามภาพเอาเลยค่ะเขาอยาก มากมายอีกแล้วเหมือนกองที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราดูต่อมากมายรู้สึกเลยว่าช่วงเนี้ยคุณดูดีมากๆดูแบบแต่งตัวดีดูเข้าใจทำ อะไรที่แบบทำให้เขาหรือคนอื่นอะมาสนใจในตัวคุณนะคะอะไรประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยคุณจะแบบดูเป็นจุดเด่น the best อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ในสายตาเขาคุณดูดีในสายตาคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วเขาอยากกลับมาขอโทษเขาอยากให้คุณมีความรู้สึกดีๆกลับไปให้เขาได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะตรงตัวมากๆอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อเลยนะคะเขาคิดยังไงกับคุณอีกคะคนคนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะเนี่ย คิดสิทำไมจะไม่คิด คิดเยอะคิดมากเลยทีเดียวนะคะ เขาบางคนเนี่ยมองว่าคุณน่ะ นิสัยเด็กด้วยนะ บางคนอ่ะมองว่าคุณดูขี้อ้อนคุณดูง้องแง้งคุณดูแบบบางทีก็นิสัยเด็กหรือคุณอายุเด็กมากกว่าเขาพอสมควรที่เขาคิดแบบนั้นนะคะ อ่ะตรงไหมถ้าตรงเรื่องราวของคุณก็ดูต่อได้เช่นเดียวกันเนาะเขาคิดแบบนั้นค่ะ เขามีความรู้สึกว่า เนี่ยอีกแล้วนี่ก็ไพ่ใบเกี่ยวกับเอ้ยคนนี้แหละแม่ของลูกเฮ้ยคนนี้พ่อของลูกฉันเลยเขาคิดกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยดูดีมากในสายตาเขาแล้วเขาคิดที่อยากจะแบบ เฮ้ยถ้าเกิดว่ากลับมาขอโอกาสขอแต่งงานแล้วมันจะเป็นยังไงวะแล้วผลสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะยอมไหมวะไม่สิเขารู้เลยว่าคุณไม่ยอม เขารู้เลยว่าคุณไม่อยากกลับไปมีปัญหาเดิมๆอีกแล้วไม่ว่าปัญหาอันนั้นเกิดขึ้นด้วยแบบไหนนะคะด้วยการเจ้าชู้ของเขาก็ดีหรือครอบครัวก็ดีหรือปัญหาการเงินก็ดีนะคะบางคนการเงินด้วยนะ ก็แบบเขาก็คิดเลยว่าคุณน่ะ ไม่น่าจะกลับมาอีกแล้วไม่น่าจะแบบให้โอกาสเขาแล้วที่จะได้กลับมายืนตรงนี้ข้างๆคุณแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อค่ะว่า คนคนนี้ค่ะ เขาอยากขอโทษคุณไหมคะ สิ่งที่เขาเคยผิดเคยพลาดเคยทำให้คุณไม่พอใจเคยทำให้คุณเสียน้ำตาแล้วเขาอยากขอโทษไหมคะ อยากค่ะอยากมากๆด้วยเขารู้นะก่อนหน้านี้ ไม่อย่างที่บอกเลย เนี่ยการเลิกปุ๊บปั๊บเลิกปุ๊บปั๊บ เลิกกันแบบกระทันหันก็มีบางคนที่แบบเนี่ยทนมาพอแล้ว สภาพเหตุการณ์ตอนนั้นอะมันเหมือนอาจจะไม่ได้เลิกกันนะคุณอาจจะแบบยังกินข้าวด้วยกันตอนเช้าอยู่ดีตกเย็นนะบอกเลิกเลยก็มีนะคะบางคนนะที่แม่หมอเห็นนะคะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะแล้ว เขาอยาก ขอโทษไหมอยากค่ะนี่ไงอย่างที่บอกหนึ่งถ้วยขึ้นมาคืออยากกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากกลับมาทำตัวใหม่อยากทำให้คุณน่ะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ด้วยกันมาอะไรแบบนี้นะคะแต่เอาจริงๆถ้ามันเป็นรักเก่า เขาก็รู้ว่าคุณเจ็บมากเพราะเขาเขาก็รู้คุณเสียใจมากเพราะเขาถ้ากลับมาอย่างที่บอกไปแล้วแล้วไพ่ก็ยังย้ำ Tower ขึ้นมาถ้ากลับก็คือแบบกระทันหันนะคะปุ๊บปั๊บมาเลยปุ๊บปั๊บติดต่อกลับมาทำให้คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันปุ๊บปั๊บคิดถึงโหยหาหรือหวั่นไหวในตัวคุณมากๆนะคะเขาคนนี้โหยหาคุณมากๆแม่หมอมั่นใจว่าเป็นแบบนั้นนะคะเขาอยากขอโทษค่ะแล้วไม่ใช่แค่การขอโทษอันนี้คืออยากกลับมาคืนดีด้วยนะคะอ่ะดูต่อสิคะ ดูต่อเลยเขายังรักคุณไหมคะ สรุปเรื่องราวของคุณกับเขานะคะจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นคะเรื่องราวของคุณกับเขาอะค่ะ ว้าว อย่างที่บอกค่ะเป็นอย่างนี้แน่นอน เดี๋ยวคุณก็รอดูไปนะคะว่า จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยยังไงเขาก็จะกลับมาเร็วๆนี้แหละเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์ ทำอะไรก็ได้ทำให้คุณเปิดใจยอมรับเขา ไม่ระแวง ในตัวเขาอีกแล้วเชื่อใจในตัวเขาให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ประมาณนั้น อยากให้คุณเชื่อใจอ่ะอยากให้คุณไว้ใจอ่ะ คุณก็ต้องทำให้เขาเห็นค่ะ <laughs> แม่หมอหมายถึงเขาคนนี้ไม่ใช่ตัวคุณนะ คุณก็ต้องทำให้เขาเห็นค่ะไม่ใช่ ไม่อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยแต่คุณน่ะบางคนน่ะ เคยทำผิดทำพลาดแล้วไม่คิดแก้ไขอ่ะมันก็ ไม่สามารถเขารู้ค่ะว่าเขาเคยทำผิดกับคุณนะแล้วเขาคิดด้วยว่าคุณน่ะจะยังให้โอกาสเขาไหมจะยังมีเขาในใจได้หรือเปล่าเขาคิดนะไม่ใช่ไม่คิดเขาสำรวจตัวเองเลยณตอนนี้สำรวจมากๆว่าเฮ้ยมันมีจุดไหนอีกที่คุณน่ะไม่โอเคในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีจุดไหนที่เขาทำผิดและทำพลาดไปมันมีจุดไหนที่ทำให้คุณเคยเสียใจในตัวเขามากๆก่อนเขาจะกลับมาเนี่ยเขาอะคือใจมาก่อนเลยนะพอใจมาปุ๊บแล้วมันแบบมันสตันเลยค่ะมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยคุณจะรับได้หรือเปล่าแล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงคุณมีใครไหมแล้วคุณจะเปิดโอกาสให้เขาอีกไหมคุณจะยังรักเขาไหมนะคะอันนี้อยากกลับนะแต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะบางคนบล็อกไปแล้ว ก็จะบอกว่าไพ่แม่หมอไม่แม่นไม่ได้นะแล้วเขาจะติดต่อคุณยังไงถูกไหมแบบนั้นนะคะก็ลองดูแล้วกันลองดูไปนะว่ามันจะเป็นแบบหน้าไพ่ที่เราดูกันในวันนี้หรือเปล่านะคะมีสิทธิ์เกิดขึ้นแล้วมันแบบปุ๊บปั๊บมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันการเจอการคุยของคุณมันไม่ใช่แค่เจอแล้วจบคุยแล้วพอมันการสานต่อที่มันมีอะไรมากกว่านั้นบางคนมาถึงขั้นแบบมีเซ็กด้วยอะไรแบบนี้ด้วยเลยนะคะอันนี้ก็ให้ทุกคนนะลูกดวงก็รอดูไปก่อนนะคะอ่ะโอเคค่ะก่อนไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์อยากสื่อให้ใครได้ฟังก็แชร์ให้แม่หมอด้วยเป็นค่าครูให้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ